สวัสดีครับ และนี่คือ PUBG ในปี สองพันยี่สิบสอง กับพวกเราสามหนุ่มบอยแบนด์นะฮะ ไม่มีใครพูดเฮียอะไรเลยเหรอวะไอ้จันท้าย กูรู้ว่ามึงทำมาม่าแดกอยู่
กูต้มมาม่าอยู่
กูว่าแหละ
ถ้าเราลงจากเมืองข้างบนน่ะ ในเวลาที่ห่างกันเนี้ย มันจะมันจะแยกกันไกล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วถ้าแยกกระดาษอ่ะ
ไม่ได้
แยกขอนไหมล่ะ เฮียนี่ เบอร์สี่สวัสดีครับ วิ่งหนีเราทำไมอ่ะ อี
เขารังเกียจมึงอะ
รังเกียจเรื่องอะไร
ขอลงขอลงโบสถ์นะครับ
แน่นๆเลยนะ ขอแน่นๆเลย
มองตรงนี้ดีกว่า โบสถ์มันกลาง
โอ้โห พามาอะไรวะเนี่ย นี่ไงโบสถ์ลงหลังคาโบสถ์ โอ้ยแย่แล้ว
แล้วมึงวิ่งชนกูทำไมเนี่ย
<laughs> โอ้ยแย่แล้วเหลืออะไรให้กูเล่นบ้างวะเนี่ย โอ้โห เอเค ตายแล้ว เฮ้ย
อะไรวะ เมื่อกี้ทำไมกูไม่ได้คิวอะ กูยิงล่วงไม่ใช่เหรอ
โดนลัด
เอ้า ไม่นะ
เอาเชี่ยใครแตก
ผู้หญิงแตก
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย ตรง ตรง ตรงข้างหน้ามีไฟอ่ะ
ไปกู
เดี๋ยวกูอ้อมซ้ายให้
โอ้ยเฮียแม่ง เขาคายิงกู
เชี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยใช้จอนไม่ทัน
อุตส่าห์ลูกซองยัดแม่งไม่ล่วง โอ้โห ใส่เกราะสิบนี่ไงวะ โดนเต็มๆนะดอกแรกไม่ล่วง
ใส่เกราะที่หัวหรือเปล่า
เหลือจะเชื่อเลยกู
เนี่ยอะไรวะเนี่ย เออดูลูกด้วยดูลูกด้วย
โอ้ยกูงึดลายเมื่อกี้
หมดยังวะ
ยัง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 
คนกับไอ้พวกนี้ละ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้ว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  อยู่ไหนวะซ้ายขวา
ข้างใน ข้างในข้างในข้างใน
Watch out!
ดึงเพื่อนอยู่
กูมาละ โอ้ยเฮียต้องอ้อมเหรอ เฮียแล้ว เอเคยังเหินเลยไอ้สัตว์
โอ้โหสัตว์เอ้ย เอามันไปสามตัวแล้วเต็ง อ้าวลงที่เดียวกันว่ะ
อ้าวก็แงอยู่แล้ว
ลงมิดใช่ไหม
อืมเสียดายมินิใช่ไหมเลยเมื่อกี้
ถ้าเวลามันใกล้กันอ่ะมันจะลงในเมืองเดียวกัน ล่าแม่ง เกมเนี้ย เดี๋ยวเถอะ มีเสียงปืนวิ่งใส่เสียงปืนวิ่งใส่เนี่ยยาก
โอ้ยเฮียตกใจสัตว์ โอ้โห
ของกูว่านี่แหละ
โอ้โห โอ้โหไอ้เฮีย
เรียบร้อย
ต้ม
พันยี่สิบสอง
ต้ม
โอ้ยเชี่ยเกือบแล้วกูอ้าว อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลยไอ้เหี้ยเอ้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
โอ้ยสองพันยี่สิบสอง
เป็นไงล่ะมึงมันแค้นข้ามภพข้ามชาติ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูก็เกือบแล้วเดินเร็วไปกว่านี้นิดนึงกูก็แตกเหมือนกันอะ
Fuck you มิงออนไลน์ใช่ป่ะมันชื่อมิงออนไลน์ป่ะ
อ้าวแจ๋ว เฮ้ย มีออนไลน์อ่ะ
เออมิงออนไลน์อ่ะ
ลูกน้องประยุทธ์กูว่า
Fuck Fuck you มิงออนไลน์ Fuck you ประยุทธ์ฟังจู
ไอ้เฮียแม่งแต่ละนายกมึง
Fuck you Fuck you Fuck you มิงออนไลน์มิงออนไลน์
เฮียงั้นอ่ะ
Fuck you ประยุทธ์ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยควย
<laughs>
WhatTheFuck
ชัดเจน
ไอ้สัสไอ้สัส
ยา
เอ้ย
สัตว์เอ้ย
เอ้ยนายรู้จักคำว่าไอสัตว์ด้วยเหรอ
ดอยสัตว์เลย
สุดยอดเลย
เอ่อคือว่ากูหลุดเกาะ
เอาไม่นะ <laughs>
อ้าวเหี้ยมาอย่างไวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยจะแตกแล้ว
ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนลงมาไวดีนี่เราอะ
เพื่อน ทีม ไปแล้ว ทีม
อะไร
กูล้มอยู่เร็วๆ
เฮ้ยจาน
เขาลงมาข้างล่างกันหมดแล้ว
มึงเป็นไรวะ กูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
ลงแม่มึงอะ
ลงคนแรกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหลุดเกาะ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกมึงเสียงดังมากเลย
มึงก็ปิดไมค์พวกกูไปดิ
ใช่ไหม เออมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะ
เออเป็นเหี้ยอะไรอะ
สมองมีปะเนี่ย คิดสิคิด
คิดแต่ไม่ถึง
คิดสิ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 
สมองเท่าถั่วเนี่ย มึงก็ปิดไมค์พวกกูไปก็จบแล้ว
เออ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยรับกระสุนก็ทำไมเนี่ยจานพกนะ
กูไม่มียากูหายาอยู่
อ๋อมึงก็ไม่บอกกู
อย่าบอกมึง
เอานี่เอา
เออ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 
ว่าเคนให้เลยเนี่ยอะ
ใครแม่งกลวะไอ้เหี้ย ชิบหาย แล้วมึงได้ยินเสียงกลไหมวะ
กูได้ยินเต็มหูเลย ไอ้เหี้ย
ชิบหายชิบหาย
จาน แม่งนอนอยู่ตรงเนี้ยมึงดูดิมันกินดีแค่ไหนอะ ปาระเบิดด้วย เออโอ้มึงไม่เข้า
ไว้โง่ไอ้เหี้ยโง่
เดี๋ยวเดี๋ยว เกินไปอย่างเงี้ย นอนยังกับ
โง่
อยู่บ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยกลขนาดนี้ไปนอนไป ไปนอนไกลๆตีนกูไป โอ้โห
เขาเรียกว่าเต็มโบกอ่ะ
เฮ้ยใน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 โบสถ์ในโบสถ์
จานพกระวังนั้นมาแล้วน่ะ เออ กูยิงให้ยิงให้
อ้าว เหี้ยพ่อมึงกลไอ้สัตว์
นอนแสบนอนมือแล้ว
พ่อมึงกล
เฮ้ยจานไทยมึงโดนอะไรวะน่ะ
เฮ้ยจ้า
โดนยิง
รีบไปไหนวะ พวกกูยังไม่ลงมาเลย
กูหลุดเกาะไง
กูยังไม่ลงมาเลย
เฮ้ยทำไมมึงโดดเกาะวะ
ไม่รู้
มึงก็ตามกูไม่ใช่เหรอ
ตามมาอีกทีหลุดเกาะไปแล้ว
แล้วแม่งโดดโดดยางมันบั๊กมันบั๊กมึงต้องโดดเอง จาน โดดเองอ่ะชัวร์สุด แยกโดดแยกโดด มันจะปลอดภัยสำหรับทุกคน
ใช่หรือเปล่า
จะไม่บั๊กมากอ่ะ แต่มันก็ไม่บั๊กนะ
โอ้โห รอกูด้วย ใครแม่งเกมวะ
เป่าสามเป่าสาม
โอ้ย เต็มแล้ว
เสียงดังหน่อยนะครับ
อะไรเสียงดังวะ
ไปช่วยจอนดิ
ไม่ไม่สบาย
ก่อนจะช่วยมันอยู่ไหนก่อน
กูปล่อยเสียงดังแป๊บนึง
Marked a location.
หลังแพงหลังแพงเห็นปะเฮ้ยหลังกล้อง
Watch out!
กล่องขวานะไม่ใช่กล่องซ้ายกล่องนี้ กล่องนี้
Watch out!
เอาพวกแม่งโดดลงข้างล่างว่ะอ้าว
โอ้โหมันรออยู่เต็มเลยเฮียไม่น่าโดดออกไปเลย
อ้าว อ้าวไอ้ควย
มันอยู่ก้อนหินนะก้อนหินฝั่งซ้ายตัวหนึ่งหลังกล้องตัวหนึ่งเออนั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละเฮียมาม่าเอินหมดแล้วเนี่ย
เอ้ ย อ่า
เวลคัม
Help Help me
Help me อ้าว
เสียงเด็กน้อยที่ไหนวะเมื่อกี้
หมาเสียงหมาร้อง เฮ้ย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 ทำไมมึงเดินมีชั้นเชิงวะ
ระวังร่วงนะมึง
<laughs>
ยิงชัวร์ๆ
เฮ้ย กูกูไม่รู้ง่ายๆหรอก
โอ้หวังให้เป็นเป็นอย่างนั้น
เออ
I got supplies.
ฉันละคาดหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะอาเฟย
เหลือนาทีนึงเดี๋ยวกูก็ลงไปสมทบละตีคุกไว้รอเลยก็ได้
กูมีสิบ ไอ้ตายอย่างแก๊งที่ยิงกูอะ
ตายแล้ว
ตายแล้วดิ
เหี้ยเชิงชั้นเชิงเยอะชิบหายลีลาเกิน
กูสกรรมมันกับเบอร์สี่แล้ว
อีกแล้วเหรอ
สักหน่อยไหมล่ะ
มึงคิดว่ามึงอย่ามึงอย่าท้าดิเฮียนี่ เดี๋ยวก็ได้แตกรอบ
เลดโซนเหรอ
เออ
เป็นคนกลัวเลดโซนอีกแล้วเหรอ
แม่งท้าทายสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
กลัวมันตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> บอกแล้ว มึงอย่าได้ท้า
เออ อย่าได้ท้าเนี่ยเปิด
เอามึงจนได้อ่ะเฮ้ย
เปิดปีมากูก็โดนเลยเนี่ย
แล้วฟุกเอาสามอยู่บ้านกู
หัวปี
เอาอะไรสามนะ
เป๋า
อ้าว แล้วเอากูมาทิ้งนี่ แล้วเบอร์สี่เอาไปไว้นู่น กับพวกมึง
เฮ้ยมึงมาซัดคนเพื่อน
ฮะ
ฟังไป เพื่อนยิงคน
เบอร์เราเบอร์สี่เหรอ เฮ้ย
ฟุกเห็นนะไอ้มองสี่บนเขา
เหี้ยเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฝั่งกูซะด้วย
Watch out!
จานพวกพูดดี
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
เอาไปเอ็มสองสี่มึงอะ
เอ้ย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 จานระวังหลัง ระวังหลัง
หึ เชี่ยดีนะกลับตัวทัน
อยู่ตรงร่องหินร่องหิน
Watch out!
ร่องร่องหินร่องหิน
เหี้ย
สวย
ฮู้ ฮู้
อู
เกือบแล้วกู
้
ไอ้เหี้ย เลือดเหลือนิดนึง
ดีนะกูรู้ตัว โอ้โหไอ้เหี้ยกิตตัน เจ็ดสิบสี่สบายกูละ
กี้กูร้อยกว่าตานั้นอะ ไปสามร้อยอะ
สบายละ กูวิ่งก่อน กูวิ่งละ
รถอยู่ไหนจอน
รถอยู่โน่นบ้านสามแยกไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย
ไอ้เหี้ยมาม่าไม่ได้กินนาทีเนี่ย
ไม่ต้องแดก
อืดหมดแล้วเนี่ย ก่อนเข้าวงหน้ากูมียิงกัน
น่าจะบนเขา
แถวแถวก่อนฮัท เชี่ยเจอว่ะ
ชิดเขาได้ปะ
เหี้ยเอ้ย หลุด
สวย
เอ่อตรงเสาโทรศัพท์กูอะหน้ากูเลย กูยังไม่ขึ้นนะแต่กูดันมาละ
โอเค
หาตำแหน่ง
กูกำลังดันไป
หน้ากู อืมฟูจังครับ
หมอยเหรอ
เออหมอย
ดูเดี๋ยวมันซัดกัน ซัดกันเละ
มือที่สามสวยงามแจ่มใส
อันนั้นมันพระคุณที่สาม
ไอ้เหี้ยลึกขนาดนี้ยังชงกูได้อะของจริง
โหยตอนกูอยู่โรงเรียนแม่งท่องกูบ่อยท่องเพลงบ่อยยิบหายไอ้เหี้ยพระคุณที่สามงดงามแจ่มใสแต่ว่าใครเนาะใคร
ใครเอาคูณหกปะ
เอาเอาเอาเอ้ยแมวแมวแมว
กูขาดอีกห้าว่ะมีใครคิดตั้นสักห้าปะปล้นหน่อย
กูมีสี่ อ่ะ
Watch out!
เฮ้ยเสียงตีนต้นไม้ต้นไม้นะกู
ให้เคลียร์เลย
หยดระเบิดระเบิดระเบิด
อืมสนองให้ละ
Watch out!
ไม่เห็นตำแหน่ง
เฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูวะ
หมอเอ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 อตรงไหนอะ
กูกู กูยังไม่รู้เลยเนี่ย
กูโดนจากตรงไหนไม่รู้อะ
Watch out!
ไอ้เหี้ยเอ้ยมุมกูต้นไม้บัง
พ่อมึงทำไมมัน
เออเออเออไอ้เหี้ยเฉียวหู
เฮ้ยฉี่เฉียวหูอะ
ก็มันไม่มีเสียงเลยนะประเด็น
อ้าว จะยิงโดนกูอีก
ฝั่งสะพานอะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ้ย shit
ปืนเฮียเลยวะโอ้ my god Oh my god
เจอปะ
ยังไม่เจอเลย
เออยังไม่เจอมันเลยเนี่ย
ไอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
Marked a location.
มาร์ค
เชี่ยเหี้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 ยเห็นวิ่งผ่านไปแป๊บๆอย่าให้รู้ว่าพวกมึงอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงปืนอะไรวะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดว่ะโทษทีตรงตำแหน่งหน้ากูเลยตรงเพื่อนมาเมื่อกี้
กูกูขออย่างเดียวอ่ะขอให้วงมาหา
Marked a location.
อ๋อ
กูอ่ะ
Marked a location.
เจอยัง
มากูมากู
ตรงสโมก
แล้วก็ตรงนี้
Marked a location.
แถวนี้ตัว
โอ้โหเหี้ยต้นไม้บังไอสัตว์แล้วกูจะดูยังไงวะ
เอ้ยต้นไม้ต้นไม้
Marked a location.
เอาพุ่มขวามาแล้ว
เฮ้ย เอ้ยวงใช้ได้เลยว่ะ
สองตัวสองตัวสองตัวมันยิงกันเองกูสเกลให้ไหนกูก็จะตายแล้วเอ่อมี ฝั่งนี้ใครเห็นปะเห็นปะมันเดินออกมาแล้วยิงได้ปะ
Watch out! Watch out!
เออ
นี่นี่นี่หลังต้นไม้นี่
Watch out!
หลังต้นไม้นี่ตัวหนึ่ง
เออ
โอเคโอเค
เฮ้ย
ที่ยังก็
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ก็ตรงนี้ไง
Marked a location.
เอ้า
นั่นไง
ยังจะยิงโดนอีก
อยู่
อีก
เนาะ
บ้านเห็ด
แล้ว
หลังบ้านเห็ดมันออกซ้ายประตูบ้านเห็ดอยู่ข้างในแล้วมันลงไปข้างล่างแล้ว
ยังจะยิงโดนอีกโอ้โห
Marked a location.
ออกออกจากบ้านเห็ดแล้วอยู่หลังบ้านเห็ด ย่ออยู่
นี่สายย่อเหรอวะ
อยู่อยู่ตรงกลางเลย
จอนจอนคำไว้ก่อนเดี๋ยวกูสไน
มันเนตมันเนตจอนจอนมันเนตจอน
บ้านเห็ดเหรอ
เออบ้านเห็ดข้างหลังอะ
หลังบ้านใช่ปะ
หลังบ้านหลัง บ้าน
เอ้า
Watch out!
ไอ้เหี้ยหลังเข้าอีก ควย
Marked a location. Marked a location.
ไหนวะ
ยิ่งกว่าโปรเฮ้ย
เอ้ย
จานจาน
Watch out!
เรียบร้อยครับ
ใช้ปืนอะไรวะ ดูไอ้นี่เนี่ยน่าน่าจะไอ้เนี่ยที่มันไม่มีเสียงอะ เช็คปืนดิ
เฮียนี่เหรอ ก็ เอ็ม สี่ กับ เอ เค
ก็ปกตินะทำไมเสียงมัน drop อะ เดี๋ยวไปดูไอ้เหี้ยนั่นก่อน กูงง